เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Corolla Toyota Altis ปี 07 รถสวยเดิมบางครับรถบ้านเจ้าของขายเองเจ้าของใช้เองขายเองเลยนะครับ รถมือที่ 2 ไม่เคยติดแก๊สเครื่องเกียร์ดีมากเกียร์ออโต้ใช้งานได้ปกติเลยมีแอร์แบ็กด้วยระบบเบรก ABS แอร์เย็นจัดๆเลยนะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ภายในสมบูรณ์เดิมโรงงานครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วย รถสวยๆงามๆทั้งคันนะครับแม็กเดิมยางใหม่ทั้ง4เส้นช่วงล่างดีนิ่มนวล รถขับดีครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับไม่ใช่แท็กซี่ครับเจ้าของผู้หญิงใช้ เองขายเองครับ ไม่เกียร์ออโต้แท้ครับ รถบ้านเดิมๆเลยครับ คานหน้าบางๆรูน็อตยังกลมไม่มีชนหนักตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ยางอะไหล่ไม่แรงมีให้ครบ สีสันเดิมๆใสๆแม็กโตโยต้าครับ เดิมยันแม็ก สนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ